เริ่มนะ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้น
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างนะสำหรับเราทั้งคู่
ครับผม
อ่าก็คือจริงๆวันนี้ก็คือแบบได้มาร่วมงานทาง Pomelo นะครับผมก็เป็นแบบ เรียกว่าไงอะ new store ใช่ไหม new collection ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น The Concept Store ครับผม ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆ เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบคือส่วนตัวผมอะดีใจมากๆเลยที่วันนี้แบบได้มาที่นี่ครับ แบบเหมือนกับว่าเป็นการทำงานออกอีเวนต์แบบเป็นครั้งแรกๆในปีใหม่นี้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆเลยครับ
อ่า
คอลเลคชันนี้มันแบบเหมาะกับพวกเรายังไงบ้างในแต่ละคนเลย
เหมาะกับพวกเรายังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของแบบความสบาย หรือว่าแบบ material ในการแบบ บิวของเขามาครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวผ้าหรือว่าแบบตัวถักอย่างเงี้ยครับ แบบอยากให้มันตรงตามสเปคของผมครับ ซึ่ง Pomelo นั้นแบบรู้สึกว่าทำลายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็แบบมันใช้ได้จริง
อืม
บางแบบยีนบางอันอย่างเงี้ยก็คือสวยแบบสวยมากๆเลย อย่างเช่นตัวที่น้องก้องใส่แล้วก็ตัวที่ผมใส่เงี้ยก็คือแบบใส่สบาย่ไม่ต้องซักแบบใส่แล้วมันไม่คันด้วยครับ
ใช พี่โทนี่ไม่เคยซักกางเกงเลยนะครับตั้งแต่
ซักซักครับซักซัก
อ๋อ โอ้ยสองปีครึ่งว่าพี่โทตัวนั้นอ่ะ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบต้องดูเนื้อผ้าด้วยว่าแบบเนื้อผ้าไหนแบบมันซักเครื่องได้หรือว่าแบบเนื้อผ้าไหนมันแบบต้องไป
อ่า อ่า
dry clean ครับ
ที่พี่โทเคยซักแล้วมันหดใช่ไหม
ใช่ <laughs> เคยเคยรอบหนึ่ง
ของของกล้องอะคอลเลคชัน อันเนี้ยมันตอบโจทย์ตัวเองยังไงบ้างสำหรับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นเสื้อผ้าที่ยูนิเซ็กนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยก็
ใช่ครับ
แบบเอ่ออย่างตัวที่ผมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าแบบสามารถใส่ใน everyday look ก็ได้นะครับเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมันยังเพิ่งผ่านหน้าหนาวมา
อืม ครับ
อากาศยังแบบไม่ได้ร้อนมากผมคิดว่าแบบตัวนี้ก็คือแบบใส่ไปเรียนหรือใส่ไปทำงานก็คือได้เลยแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวทับครับ
ใช่ครับ ใส่ไปแบบเข้าห้องแอร์อย่างงี้ทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
อืม
อ่ะอ่ะให้ฝากนิดนึงเนาะสำหรับสนใจกับคอลเลคชันนี้กับที่นี่เนาะคอลเลคชันใหม่ด้วยสาขา
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับโทมัสก้องก็ขอฝาก Pomelo ด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะครับแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาแล้วครับเป็นแบบวาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับผมก็
ใช่ครับต้อนรับเทศกาล
ใช่
อย่างดี
พี่ๆทุกคนก็สามารถมาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจพี่ๆทุกคนแน่
ครับผม ใช่ครับอย่างไรก็ต้องมีหนึ่งสักสักหนึ่ง item ที่จะ
ๆจริง
ทำให้พี่ถูกใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม ครับ
อ่ะขออัปเดตก่อนล่าสุดว่าประกาศข่าวดี
อ่า
ญี่ปุ่นไปงานแฟชั่น
ใช
อ๋องานแฟชั่นวีค
เป็นยัง่ไงบ้างสำหรับเอ่อเริ่มมาก็คืองานใหญ่เลยต้นปี
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน ที จี ซี ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
อ่าสเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
อ๋อได้ครับเขาว่าเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราก็คือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไปอ่า งานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้มาเที่ยวอะเอ้ยเราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
อ๋อใช่
ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปแบบงานแฟชั่นอะเนาะมันต้องมีนิดนึง
อ่าใช่ครับก็ก็ถ้าเป็นชุดอะก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่าวันอื่นเราก็จะอาจจะมีมีการ
ใช่ครับ
fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวนี้เราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆ มาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆ แล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะปรับลุคให้เป็นคนเท่คน cool เงียบสุขุม
จากคนเท่แล้วนะ ดูดูดูน้องด้วยดู
จะ สุขุมลึกลับ จะแบบจะพูดน้อยครับ
นะ
พูดพูดน้อยแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ก้องพี่ก้องจะว่าไง
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ปีนี้โตแล้ว
กี่ขวบคะปีนี้
ยี่สิบสองแล้วครับโตแล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้องกล้อง
ใช่เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
ได้ไหมคะพี่โทได้ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ครับผมอ่าปีนี้เข้าสู่ ยี่สิบห้า แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ยัง ยี่สิบสี่ อยู่ครับผม
อุ้ย
กำลังจะ Sweet ยี่สิบห้า แล้วครับ อยู่ครึ่งหนึ่งพอดีเลย
อย่า
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วพี่อยากขอถามนิดนึงว่ารีวิวหน่อยเนาะว่าสิ่งที่ได้ไปต่อจาก
อุ้ย
ไปต่อ
เล็บเล็บพี่สวยมากเลยอะ
สิ่งที่ได้สิ่งที่ได้ไปต่อในวันสองพันยี่สิบหกสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
อืม สิ่งที่ได้ไปต่อใน สองพันยี่สิบหก นะครับ พวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บ ไม่ไม่ใช่
<laughs>
ซีรีส์ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับ
อ่า
ก็คือ Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือ
มัน
เป็นเป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับคิดว่า
หรือว่า
ฮะอะไรเหรอ
หรือว่าจะประกาศอะไรใน line up คะ
เฮ้ย
อะไรคะ
<laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นพี่เขาทำอ่ะ
หรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะไรจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกๆมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะครับ
ในวัน <coughs> ในวัน <coughs> ในวันประกาศ line up ครับ
พี่ก้องพี่ก้องอะไรนะ
ในในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
ได้ไหมหวังได้ไหม
หวังว่า
แฟนๆหวังว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับ อันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
อืม
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอไม่คิดจะสะดุดหลุดสักนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
อะไรครับ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
เมกา บางนา เราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
พูดไว้ก่อน ห้องดำปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดแล้วครับหลังจากนี้
อ่าได้พี่กันพี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ล่าล่าสุดเพิ่งเห็นแบบเอ่อที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณสี่ห้ารอบแล้ว
<laughs>
เราเราอยากจะทำลายสถิติอู่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เข้าดีกว่าครับผม
จริงครับเราขออยู่แบบเป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูได้ไหม
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
ครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยที่พอบอกได้
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อ๋อ อืม ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า
อืม ครับผม
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืม ครับผม
อ่ะสองพี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว
ลูก
เนอะ
อ๋อ
กับน้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ
ของเราล่ะคะ
จะมี baby
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลยครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ ยังยังพวกเรายังยังเด็กอยู่ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ ใช
ใช่ครับยังยังไม่พร้อมครับผม
่
ครับ
แต่เราสิบสองขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้แล้ว
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อนที่บ้าน เออ ขอยังไม่มีแล้วกันนะครับผมขอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ
ครับใช่เหมือนเหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินเงินมีครับเงินมีเงินมี
<laughs>
ไม่ก็ช่วงนี้ก็ให้หม่ามีดูแลพวกเราก่อนเนาะ
พอใช
ใช่ค่รับ
อะ
หมามี
อ่ะเสียงมาด้วยมาเสียงมาด้วย
เอออย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้งโอเคอ่ะ
เอ้าไม่มีเสียงเหรอ
ให้พี่เขาไป insert เสียง
อ๋อโอเค
ครับ
อ๋อหรือว่าถ้าเราทำแล้วแบบพี่ๆทุกคนช่วยกันพูดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตะโกนได้ไหมเออครับสาม
โอเค
ยังไงนะ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
อ่ะอีกเรื่องเนาะตอนเนี้ยแบบว่าพี่กับพี่เติ้ลตอนเนี้ยมันโดนเรื่องเยอะขึ้นเรื่องการใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่แบบหลายๆคนเลยเพราะเราอย่างเราอ่ะเดินทางกันบ่อยบางทีเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันมีไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบต้องมาเจอสถานการณ์นอกรอบนอกเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมก็ก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือแบบก็มีมีบ้างนะครับแบบประปรายแล้วกันเพราะว่าแบบกล้องก็แบบไปเรียนด้วยไงก็แบบว่า
ครับ
คือจริงๆกล้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่ก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ก็อาจจะแบบมีเจอบ้าง
ใช่ครับ
ครับก็ ว่าไงเดีย
การรับมืออ่ะ
การรับมือเหรอครับ
การรับมือดีกว่าเพราะยุคยุคเนี้ยเนาะโซโซเชียลมันโซเชียลมันเร็ว
อืมก็จริงๆก็ ผมก็คือจริงๆใครสมมติแบบว่าแบบบังเอิญเจอผมก็แบบโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็แบบว่าไม่ได้อะไรแต่แบบก็จะมีแบบบางครั้งที่แบบมีการบุกจู่โจมบ้างก็จะแบบว่าเออเออสวัสดีครับสวัสดี
แบบประชิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างนิดนิดนึงครับผมแบบไม่ไม่บ่อยนานๆทีครับผม เพราะถ้าผมเหรอครับผมว่ายังไม่มีนะครับที่แบบรุนแรงมากถ้าสำหรับผมนะ
อืมครับ
มีแบบตกใจแบบกำลังแบบจ่ายตังค์เฮ้ย
ใช่ครับมีมีตกใจ ใช่ครับ
เออพี่พี่พี่โตแล้วพี่โตอ่ะ
ครับของผมของผมจริงๆของผมไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ใช่
พี่โทษอีกแล้วอยู่บ้าน
ใช่ introvert ครับผมออกออกไปข้างนอกก็
ก็พี่โทอาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านน่ะ
เล่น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 เกมครับเล่นเกมเล่นเกมอ่านอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ด้วยครับ
อะไรครับก็พี่โทดูกับเล่นเกมทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ติดช่วงนี้ติดเกมโทรศัพท์ครับ
อ่ะอ่ะเกมอะไรไหนพูดสิ ไม่เอาเชสนะอันนี้โกหก
ไม่เอา
อ่ะก็คือเอาง่ายว่าแต่ละคนก็คือเออแบบมีการระวังตัวอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
ครับผม
ครับ ก็คือแบบเอ่อแบบที่ดีที่สุดก็คือการแบบ save ตัวเองไว้ก่อนครับอืม
ใช่อ๋อแต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับแบบว่า <laughs> ตลกอ่ะคือแบบว่าคือคือผมอะบังเอิญเจออาจจะแบบเป็นรุ่นน้องครับผมแบบเฮ้ยพี่ก้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแบบบอกโอ๊ย ไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะแบบว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยแบบว่า หันไปเจอเพื่อนพอดี น้องถ่ายกับเพื่อนพี่แทนก่อนนะ
อ๋อ
ไม่แต่เพื่อนเธอมีแต่ดารานะ คนรอบข้างเธอแก๊งเราอ่ะ
ในแก๊งเราอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ แต่ว่าไอไอแก๊งเราอ่ะแบบว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ไง
คนละเวลา
คนเราเวลาอย่างเงี้ยไอ้ภูก็เคยเจอครั้งโอ้เปิดมาสองอาทิตย์แล้วเจอวันเดียว
อ่า
แต่ว่าตั้งแต่เรียนปีหนึ่งมาเจอภูวันสามครั้งนะครับที่มอ
อื้อหือคนละคนละทำเวลา
จบสี่ปี ใช่กับพี่นัทพี่นัทอีกคนนึงเจอสองครั้ง
อืม
ก็แบบไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
เจอทีตอนสอบเลยป่ะ
เจอเออใช่ใช่ครับเจอช่วงสอบ
เออ
อย่างนี้เนาะสุดท้ายแล้ววันนี้เขา gen ห้าเขาเลือก partner
เฮ้ย
วันวันนี้เหรอครับ
วันนี้วันนี้เราแบบมีแบบ
ผมรู้แล้วผมรู้หมดแล้ว ผมรู้หมดแล้วแหละ
coffee หรือเปล่า coffee หรือเปล่านะ
คอคอคอ coffee คืออะไรครับ
ฮะ ปกติพี่โท
อ๋อ อ๋อคอ
เอ้า
coffee อันนั้นเอง ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
พี่โท โอ้โห
รอลุ้นไปกับน้องๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากถึงน้องๆไหมคะ
ครับผมก็ วิน้องๆเหรอเนี่ยรู้สึกแก่เลย
เราโตแล้วไงเราสิบสองขวบแล้ว
จริงนี่เรามาอยู่ซีซั่นหนึ่งอะเนี่ยน้องเขาซีซั่นสามแล้วอะ
ครับผมก็ฝากถึงน้อง
ครับก็อ่าในการแบบเอาจริงๆก็คือ วันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งวันสำคัญสำหรับน้องๆเลยในการเลือก partner ครับเพราะว่าอ่าการตัดสินใจอะไรไปอะอย่างเงี้ยแบบคือการเลือก partner แล้วอะมันก็คือแบบทำงานกับเขามา ตลอดเลยครับผมในแบบการทำงานนี้ของเราก็แบบมาแบบสองปีกว่าแล้วครับก็สู้ๆนะครับน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็อ่าเลือก
ๆอืม
partner เก่งมากครับ
ครับผมก็ไม่ว่าน้องๆจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับ
คร
เตรียมัรับน้องไหม
บ
อะไรนะครับ
เตรียมรับน้องไหมของขวัญรับน้องมีไหม
ของขวัญรับน้องเหรอครับ
ของขวัญรับน้อง
เขาแก๊งเราไงแก๊ง
เป็นเป็นเป็นอะไรเหรอครับ
กิจกรรมกิจกรรมดีกว่า
อ๋อ
อ๋อน้องแพทเหรอ
น้องแพทจี พี่อยากอยากรู้ว่าน้องแพทจะเลือกใครอะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้น
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอเนี่ย
ลุ้นลุ้นอ่านอ่านอ่านมาทางนู้นด้วย
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอ กล้องรู้ทุกคนก็บอกได้ทุกคนเลยเนี่ย
มาโอ้ยแล้วแล้วแล้วโทมัสเลือกใครอะครับ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันจำจำไม่ได้อะมันนานแล้ว เราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
โอ้โห
พูดพูดมาดูแก่เนอะ
อันนี้เจนห้าแล้วนะลูก
เออ
ครับก็
โอเค
ฝากติดตามนะครับ ดี เอ็ม ดี Friendship ซีซั่นสามได้นะครับผมทาง
ครับผมก็วันนี้แล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยเดี๋ยวนี้น้องๆไปนั่นนี่ น้องๆไป
ไปไปนี่ใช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 ่
สยาม
เนี่ยเรารู้เยอะไงแบบไม่พูดเลย
ก็เมื่อกี้แต่งหน้าเจอกันอยู่
เออ
รู้หมดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ใน
แต่ไม่หลุด
เอ็ก ตอนนี้เลย
เออเออเดี๋ยวเสียงกลับไปโพสเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้เลย
เออ
เขาแต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
ครับผม
แต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
หลุด spoil เหรอ
นั่งคู่กับช่างแต่งหน้าครับอืมนั่งคู่กับช่างแต่ง
ใช่ครับก็เหมือนเหมือนเห็นนั่งน้องนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็พี่ออสก็นั่งอยู่ตรงข้ามก็นั่งกันเป็นคู่กันนะ
ใช่ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แล้วก็แบบ คนน้องคนหนึงนั่งอยู่พี่แฟร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังก็เออก็เป็นคู่กัน
ใช่ อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ก็เข้าใจอยู่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็กๆพิเศษค่ะ